ซ้ายชิดขวาชิดขวาชิดขวาขอทางเข้าหน่อยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ อยู่กับผมช่อง Rocky Indie นะครับทีมงานโทรหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็ มาพระรามสองนะครับ พระรามสองก็คือ เป็นเส้นทางที่แบบ มีการทำถนนที่มีอายุยาวนานที่สุดในโลกเลย นะ เป็นถนนที่ทำนานนานนานมากๆเลยนะครับ ไม่รู้จะบอกว่านานยังไง ทำมาไม่รู้กี่ช่วงอายุคนละนะฮะ แล้วก็เป็น เส้นทางที่ ทำการก่อสร้างแล้วเกิดอุบัติเหตุ บ่อยที่สุดนะครับในการสร้างถนน แล้วมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ ไปมากมายนะฮะคือถนนเส้นนี้นะครับถนนพระรามสองอันนี้จะเป็นช่วงพระรามสอง ไปบางมดนะครับ จากกาญจนาภิเษกไปบางมดนะ ตอนนี้กำลังจะไปรับเจ้าอ่างเปานะครับผม เพื่อที่พรุ่งนี้จะเดินทางไป พัทยานะครับ เดินทางไปพัทยา นี่ฮะก็เลยให้ดูภาพบรรยากาศนะครับ ในการ ทำทางด่วน แล้วก็ขยายเส้นทางพระรามสองเนี่ย ไม่เสร็จสักที ก็ไม่ได้ว่า เขาไม่ได้ ทำไม่ได้อะไรหรอกครับแต่โครงการนี่มันโครงการระยะยาวมาก <laughs> ไม่รู้จะบอกว่ายาวขนาดไหนนะพี่น้องก็ น่าจะรู้ดีกันอยู่นะครับ เขาก็ทำไปเรื่อยๆมันก็เสร็จเป็นช่วงๆอ่ะแหละครับแต่ว่ามันก็มีช่วงยากช่วงง่ายเนาะในการทำถนนหนทาง เราก็ไม่ได้ไปบูลลี่อะไรเขาหรอกแต่ว่าเรายกตัวอย่างให้ดูว่าเป็นเส้นทางเป็นถนนที่แบบ มีการก่อสร้างมายาวนานมากนะครับ ถนนพระรามสองเนี่ย ถ้าใครอยากจะรู้ว่ายาวนานขนาดไหนก็ย้อนอดีตกลับไปดู ในวิดีโอในคลิปนะครับใน YouTube น่าจะมีเยอะแยะแหละนะครับ ว่าเขาทำมายาวนานขนาดไหนนะ ผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันแหละ ผมก็อาศัยดูจากโลกโซเชียลจากสารคดีเหมือนกันแหละนะว่าแล้วก็เป็นถนนที่ได้ขึ้นชื่อว่ามีอายุการทำการสร้างที่ยาวนานมากถนนเส้นนี้นะครับ ใกล้จะถึงแล้ว ผมจะไปที่ ซอย อนามัยนะครับ ไปซอยอนามัยโอ้โห โอ้ โหไปแล้วไปแล้วระวังรถขวาด้วยลูกเพ่ นะครับ เพราะว่าอุบัติเหตุมันก็เกิดจากความประมาทของเรานี่แหละนะครับ แล้วก็ความใจร้อนด้วยนะใช้รถใช้ถนนก็ อยากจะให้พี่ๆน้องๆ FC นะครับ ใช้ความระมัดระวังแล้วก็ใจเย็นนะครับ ใจเย็นในทุกเส้นทางแล้วกัน โอ้ยืดหมดแล้วไอตัวจับขาจับกล้องผมอ่ะ ก็ให้ มีน้ำใจให้กันนะพี่น้องนะ ไม่ใช่อย่างงู้นอย่างนี้หรอกครับ ก็มีน้ำใจให้กันไป นะครับ นิดๆหน่อยๆก็อภัยกันยกโทษให้กันได้นะครับ อย่าลืมว่า บ้านเรานะครับ คนไทยเมืองแห่งรอยยิ้มนะครับ สยามแห่ง สยามรอยอะไรนะ ยิ้มสยามเฮ้ย นะ ลืม เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นเหมือน คำที่ทำให้ นานาชาติรู้จักเมืองไทยนะครับ ก็คือสยามเมืองยิ้มนะครับผม เราไปไหนเราก็ยิ้มให้กันแล้วกันนะครับ นี่ผมก็ กำลัง ไปรับ เจ้าตัวเล็กนะครับ เจ้าอ่องเปา คือเขามาอยู่บ้านที่พระราม2มาเข้าโรงเรียนเนี่ยโรงเรียนเขาก็นี่ข้างหน้านี่ครับ ซอย สน.บางมดเนี่ยครับ โรงเรียนจินดาศึกษา นะมาเรียนที่จินดาศึกษา เป็นโรงเรียนเอกชนนะครับ เพราะว่า สู้ค่าเทอมฝั่งพระราม3เอ้ย <laughs> ฝั่งสาย3ไม่ไหว ซึ่งสาย3นี่ มีแต่โรงเรียนดังๆ สู้ค่าเทอมไม่ไหวครับ ไหนจะ สารศาสตร์ ไหนจะ เซนต์โยเซฟโอ้ยไหนจะอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย นะครับ ค่าเทอมนี่มีแต่ หลัก 3-4 หมื่นเลย อยู่นี่เดือนหนึ่ง25,000เอ้ยเทอมหนึ่งเทอมละ25,000หรือ28,000นี่แหละครับ เขาก็เลย พ่อกับแม่เขาก็เลยเอามาเรียนที่นี่ นี่ก็กลับรถแล้วครับ นี่ฮะดูฮะเส้นทาง รถก็ยังไม่ถือว่าติดนะ ค่อนข้างที่จะเบาบางก็ยังที่ค่อนข้างที่จะเบาบางอยู่ โรงพยาบาลบางมดตรงนี้นะครับ ช่วงระยะจาก สามแยก นะครับสามแยกบางมด มาถึงแถวแถว เซ็นทรัลนี่ก็ เสร็จแล้วนะครับระยะทางช่วงนี้ทางด่วนก็เสร็จเหลือช่วงจาก เซ็นทรัลไปนู่นแหละครับ ไป มหาชัยเมืองใหม่นู่นแหละยังไม่เสร็จนะ ผมไม่รู้ว่าสิ้นสุด ระยะสิ้นสุดของทางด่วนเขาไปสิ้นสุดตรงไหน ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ถนนอนามัยเจริญ อนามัยงามเจริญ อุ้ยทำไมติดจัง เวรกรรมแล้ว ในซอยอนามัยติดหนึบเลยครับ เวรแล้วสิ นี่ก็เป็นเวลาเที่ยงพอดี คนงานก็ พนักงานก็เริ่มพักเที่ยงแล้วครับ ซอยนี้ก็จะเป็น โรงงานเยอะนะครับซอยนี้โรงงานเยอะ เริ่มพากันพักเที่ยงก็ ลืมล่ำลืมล่ำเลย มอไซค์มั่งเดินมั่งครับ นึกว่าติดอะไรครับเมื่อกี้ ติดเขาพักเที่ยงเขาออกจากโรงงานมาเขามากินข้าว ผมก็จะถึงแล้วในซอย19ครับผมเข้าไปในซอย19หมู่บ้านอะไรไม่รู้ ไม่รู้จักหมู่บ้านลูกตัวเองเลย <laughs> เอ้ยไม่ใช่ดิซอย11ผมต้องเข้าไปซอย11หลง อันนี้เส้นทางนี้ลัดออกไปนั่นได้นะครับลัดออกไปที่ บางขุนเทียนชายทะเลนะครับผม นี่ ทะลุออกไปนู่นแหละเส้นเลียบ เขาเรียกว่าเลียบด่วนนะครับกาญจนา ครับ ก็จะมี เส้นทางที่จะไปบางขุนเทียนชายทะเลไปขนส่ง3นะครับ ขนส่งวัดหัวกระบือ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับถึงแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ